วันนี้นะครับผม ผมจะมาแกล้งคนนะครับผมทุกคน ก็แกล้งแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับผมวันนี้เล็กๆน้อยๆนิดเดียวพอเอาไม่เยอะเอาไม่เยอะ สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าววันนี้นะครับผมทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาแกล้งคนนะครับผม <laughs> จะพูดเบาทำไมวะ ก็วันนี้นะครับผม ผมจะมาแกล้งคนนะครับผมทุกคน ก็แกล้งแบบ เล็กๆน้อยๆนะครับผมวันนี้เล็กๆน้อยๆนิดเดียวพอเอาไม่เยอะเอาไม่เยอะ ก็ ผม อ่าได้ไปเจอไม้นะครับผมน่าจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นเก่านะครับผม ซึ่ง ผมก็จะเอาไปแกล้งนะครับผมไปแกล้งคนแกล้งยังไงนะครับผมก็ ผมจะเอาไปเสียบเนี่ย จะเอาไม้อันเนี้ยไปเสียบไว้ที่แตรรถนะครับผม แล้วก็ คือทำให้แตรมันค้างไว้นะครับผมทุกคนพอ แตรมันค้างใช่ไหมพอเราเปิดกุญแจปุ๊บแตรมันก็จะดังปี๊ดนะครับผมแล้วทีนี้ อ่าคนที่กำลังจะขี่มอไซค์อ่ะมันก็จะตกใจนะครับผมว่า แต่มันเป็นอะไรก็จะประมาณนั้นนะครับผมแกล้งคือแบบหยอกๆเฉยๆนะแล้วแบบห่างเหินการแกล้งมานานแล้วนะครับผมทุกคนซึ่งผมก็ไม่ได้แกล้ง คนอื่นที่ไหนนะผมจะแกล้งคนในบ้านนี่แหละทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ผม จะ แกล้งสำเร็จไหมนะครับผมกับวิธีนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกัน นี่คือ เป้าหมายนะครับผมรถเป้าหมายนะครับ ก็สองคันนะครับผมซึ่งเป็นรถผมคันหนึ่งแล้วก็ ของไอเกมคันหนึ่งนะครับผม ผมก็จะเสียบไว้ทั้งสองคันเลยนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีเสียบกันดีกว่าว่าเสียบอะไรยังไงตรงไหนนะครับผม นี่นะครับผมทุกคน นี่ก็จะเป็นแตรนะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวผม ปกติอะเราต้องบีบอย่างนี้ถูกไหมครับ อืม เดี๋ยวเนี้ยเราจะเสียบให้มันค้างไว้แบบนี้เลย นี่ โอเคก็เดี๋ยวผมจะเสียบไว้เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะหัก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสังเกตเห็นก่อนหรือเปล่านะครับผม โอ้ถ้าใหญ่ไปมันเห็นแน่เลย เราต้องเอาแบบเล็กๆนะครับ นี่ ผมว่ามันเห็นว่ะ นี่นะผมประมาณนี้นะ ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมหนึ่งคันนี่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเห็นก่อนหรือเปล่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวคันนี้ นี่ ก็ เรียบร้อยนะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะ หาซ่อนกล้องไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า อ่าคนที่จะใช้รถอะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ผมก็จะเอากล้อง ไปหาที่ซ่อนไว้นะครับผมอาจจะไปซ่อนอ่าแถวๆนู้นนะครับ ก็ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมแล้ว อาจจะ หลอกให้ออกไปซื้อของให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสำเร็จไหมอย่าลืมนะครับผมกด ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับผมซึ่งจะหันไปทางรถพอดีเลย ทุกคนครับผมตอนนี้ก็ กล้องเอาไปตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือแค่อ่าโทรบอกให้ไปซื้อของให้แค่นั้นเองนะครับผมนี่ ผู้ร่วมวางแผนนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะโทรบอกว่าให้ไปซื้อของที่ตลาดนะครับผมซึ่ง จะซื้อขนมจีนนะครับผมผมจะทำอ่ายำขนมจีนกินแต่ไม่มีขนมจีนนะครับผมผมก็เลยต้อง ให้ไอ้อุ้มออกไปซื้อนะครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหล อุ้ม อุ้ม ลงมานี่หน่อยไปตลาดไปซื้อไอ้ขนมจีนให้แม่หน่อย ลงมาเลยนะ โอเค
ก่อนน้องอุ้มมันจะไปนะครับเดี๋ยวมันต้องมานี่ก่อนเดี๋ยวผมจะ อ่า เอากล้องตัวเนี้ยวางไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะให้ อ่าเขาใช้ซื้อนู่นซื้อนี่ตามปกตินะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผมอย่าลืมนะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน
อื้อหือ แต่งตัวไปไหนเนี่ย
แหมก็เห็นแต่เมื่อกี้แล้วไหมไม่ทัก อ่ะอยู่เนี่ย
น้ำปลาร้าด้วยนะ
น้ำปลาร้าของอะไร
ไม่
มันคนอื่นไม่ได้เหรอะ
อันนี้มาดู
แค่เนี้ย
ลืมไหมเนี่ย
ขนมจีนกับน้ำปลาร้าแค่เนี้ยนะ
ขนมจีนน้ำปลาร้า
ทุกคน ตอนนี้ก็ ไปที่รถแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
มาคุณมา
ฉันรอ
เอ้าตกไป
เดี๋ยวหมอบไปเลย ใครเอามายัดเนี่ยไอสัตว์แบร์นะเหี้ย
เนี่ยมึงเกี่ยวเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
นี่ใช่ไหมแกล้งหนูอย่างนี้เหรอ ว่าแล้วทำไมนั่งยิ้มอะไรกันแปลกๆ
มึงมึงมึงไม่ตกใจเหรอ
ว่าแล้วอะไรวะเนี่ย
มึงมึงไม่สะดุ้งสะเดือดอะไรเลย
ยายมานี่มา ออกมาดิ
สองคันเลยเขาเล่นกันเหรอ
เออมีสวยแล้ว
เล่นว่าอะไร
ไปไว้นะ
เล่น
มีสวยแล้ว
มึงตกใจเฉยเลย
ฮะ
ไม่ต้องไปซื้อแล้วใช่ปะ
ถือดิ
เออ
กันยังสูงโอ้ยวันนี้เขาเอากางเกงมาให้ด้วยสวยด้วยกางเกงขาสั้น
เล่นกูว่าอะไรงั้นอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยเออเอออาการนั้นมันประมาณนั้นแหละ
ยายส่งให้เหรอ
มึงก็มึงก็ไม่ตกใจสักหน่อยเนาะ
ทำมาตั้งนานตกใจแป๊บเดียว โทษนะครับผมก็ อ่าตกใจแป๊บเดียวนะครับผมสะดุ้งนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ ภาพช้านะครับผมโอเคดูเลย <laughs> โอเคก็นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมทุกคนก็คอมเมนต์ลงมา บอกกันได้นะผมว่าจะให้ผมแกล้งอะไรใครนะครับผมก็ ก็บอกกันได้นะครับผมผมดีใจมากเลยที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยอยากให้ผมทำอะไรแกล้งใครอะไรยังไงนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม